สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศเย็นนะคะ ฝนตกเกือบทั้งวันเลย วันนี้ก็เลยต้ม ต้มยาจีนค่ะ วันนี้ใช้ไก่ขาวนะคะ ไม่ได้ใช้ไก่ดำ ต้มยาจีนนะคะ นี่ อันนี้ไม่ใช่หนอนนะคะ มันเป็นคล้ายๆมันนะคะ มันนะ เป็น มันเป็นรูปหนอนนะ ไม่ ไม่ใช่ไอ้ ไอ้ฉงเฉานั้นนะ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยมาแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยาชนิดนี้บำรุง อ่า บำรุงอะไรอ่ะ บำรุงปอดนะคะ เป้นะคะ บำรุงปอดค่ะ มากินด้วยกันนะ